งานอะ นานเหมือนกัน อุ้ย The J Slinger โดนยิงแน่ๆเลย
คุยมาขอแล้วให้ลงองค์กร
เกมเริ่มแล้วนะ
ใครวิ่งอยู่ตรงนั้นวะ
เหมือนจะเป็นกูนี่แหละ เอา perk ตัวเองมาด้วยเหรอ แล้วหัวใจเต้นเลย เจอกูเลย แต่ไม่ยิงกูนะยิงคนอื่นนะ
เจอเพื่อนเจอเพื่อน โอ้นั่นเหรอมึงอยู่ตรงนั้นเหรอ
กูหลบอยู่หลังหินนะ
ปั่นเครื่องอยู่เหรอ
ไม่หลบอยู่หลังหินมึงไปอีกฝั่งนึงต้องไปปั่นอีกฝั่งนึงฝั่งนี้ปั่นไม่ได้หรอกเขาอยู่
โอ้ยเกลียดเมาส์กันตาย นี่กูล่อบนเนินเลย
เพื่อนวิ่งไปนู่นแล้วนะ
ทำไมเพื่อนลงกูไม่เห็นวะ
มึงปั่นเครื่องอยู่ไงปิดตา
โอ้ยห่าเอ้ย
เสาขาว
ห่วยได้จะครึ่งแล้วอีดอก แตก
กูไปเองปั่นไฟไป
กูปั่นอยู่กับเพื่อน
เออ
เขามาว่ะ
เฮ้ยอยู่เฉยๆดิ ทีนี้ก็ขยันเดิน เขาล่ามมึงมาปะเนี่ย
บอกอยู่ไหนพี่
โอ้ย
อะไรทำไมพวกมึงกรีดกันอ่ะ
เปิด ตู้เรากรีด
ทำไมกูไม่กรีดล่ะ
มึงอยู่ใกล้ตู้ปะไหล่สัตว์หรืออยู่ใกล้ตู้หรือใกล้เพื่อนอะไรสักอย่างนี่แหละกูจำไม่ได้แล้ว
อ๋อถ้าอยู่ใกล้ตู้มันจะกรีดเหรอ
ใช่ใช่
ไปวิ่งมาวะนะ อีใส่หมวก ยินเสียงอะไรดังปุ้งในหูไอ้ดอก
เขายิง โดนเพื่อนตายแตก
เพื่อนเพื่อนเขาจะแขวน
คนนี้โดนเสาขาวไปแล้วปั่นเลย
อยู่ข้างหลังกูเลย หลังแบบไกล ช่วยเพื่อนกันเร็วสาว
กูช่วยแล้วอีดอก เขาไปไหนแล้ววะ
อีห่านั่นทำเอาฮิวเพื่อนอยู่ ช่วยฮิวก่อน
อ๋อกรีดอีกแล้ว กรีดกันใหญ่เลยสาวๆอีดอก
กูอยู่ข้างล่างเขาจะมาปะวะ
ไม่เขาอยู่ บ้านเล็ก เขาหากูอยู่บ้านเล็ก
<coughs> เพื่อนไปไหนหมดแล้ววะอีห่าเมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลย
เดี๋ยวเขาก็จะไปเปิดเครื่องอีกไปเปิดตู้อีกแล้วก็จะกรีดอีก แล้วกูก็จะแอบอีก
มาว่ะ โอ้ยอีห่า เขาจะยิงกูเขาจะยิงกู
ลบ
ยัง หนีอยู่กูหนีอยู่
เขาไล่มึงอยู่จริงปะเนี่ยขาแมงมุมไม่เห็นกระดิกเลย
กูวิ่งหนีห่างอ่ะเพื่อน โอ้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 
เปลี่ยนเป้าหมายละ
กูลากมาใกล้เพื่อน
อ๋อ มึงนิสัยไม่ดีอ่ะ
ทำยังไงทำยังไงทำยังไง ทำยังไง
ทำไมโดนยิงเหรอ
เออ
ตรงไหนอ่ะเหมือนจะใกล้ๆเขาอุ้มอย่าง
อ่า เพื่อน <laughs> ยุ่มแล้ว ทำยังไงให้มันไอ้นี่อะ
ให้มันอะไรอ่ะ
ตอนเขายิงอะโซ่มันขึ้นแถบอะ
ต้องหาอะไรบังเหมือนว่าตัดกับต้นไม้เอาโซ่ตัดกับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออีห่าเอ้ย <laughs> ควรทำยังไงทำยังไง <laughs> เอาไปเครื่องไหนสักเครื่องเลยครับ
แล้วกูเนียนกริบกรับ เขากลับแน่อีเล็ก
ชิบหายเออ
ไปไปเลยไปเลย
ไปก่อนไหม เหมือนเสียงเครื่องแถวนี้ เขาเจอมึง
เออไง
มีเพื่อนแถวนี้ไหมนะ กูเห็นเขาวิ่งอยู่กับมึงหรือเปล่า
ใช่ใช่อยู่กับกูนี่แหละ
เฮ้ยไม่หัวใจเต้นอ่ะ
ก็วิ่งอยู่ตรงเนี้ย จะตามทันแล้วอ้าว ตอนแรกจะตามทันแล้วรู้ทำไมลุงถึงเดินกลับโอ๊ยตกใจอย่ายิงเขา
โดนยิงแล้วแต่
ยังอ่ะ กูยังวนหินอยู่ที่เดิม
เครื่องมันอยู่ฝั่งมึง
บอดไปก่อนหนึ่งวัน เฮ้ยวิ่งมาอะไรเนี่ย
อีห่าเอ้ยกูตาลงมาจากฝั่งโน้น ตายแล้วแน่กูตายแล้วแน่เว้ย
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
เขายิงใครวะเขายิงใครวะ
เขายิงมึงเขายิงมึง เดี๋ยวกูหาวาร์ปให้เพื่อนรอแป๊บนึง
ว้าว ไอ้ห่ากูมาหาเขาทำไม
อะไรของมึงวะ
อีห่ากด spacebar ทำควยอะไร
มาทางนี้ด้วยน่าจะต้องโดนแล้วล่ะกูอะว่า ไม่โดนไม่โดน
ทำไมกูสูงเรื่อง
โดนดิจังหวะเนี้ย มันเลยเขามานะเพื่อน รับให้กูสักทีหนึ่ง
อีห่าเอ้ย
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
แล้วเมื่อไหร่เขาจะปล่อยกู
เขาไม่ปล่อยเขาไม่ปล่อยวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆ
มีทางให้กูเลี้ยวไหมมีทางให้กูเลี้ยวไหมโอ้เขาดีกูนะ ขอบไว้ลูกไม่เห็นไปขอบไปกูเลยวะ
<laughs>
อือหืออู้อู้
คันออกมาโล่งๆคันออกมาโล่งๆคันออกมาโล่งๆเอาเจอกูอีก
เพื่อนปึงหน่อยเพื่อนปึงหน่อยได้ไหม อีห่าปึงหน่อย
กูล่อไปให้กูล่อไปเอ้ยเขากลับไปอุ้มหมอ
อย่าอุ้มอย่าอุ้มอีห่าโรซี่โอ้ไม่ทันแล้ว ปวดเอ้ย ตายก่อนอีห่า
เพื่อนกูไปอีกแล้ว
อย่าให้มึง
ยังก่อน เอาเพื่อนเปิดประตูไหนวะหน้า อ๋อประตูใกล้ประตูใกล้ โอ้ อ้าว โดนยิงลากออกไปแล้ว
จัตุรัสพินาศ
อย่าดิชื่อแมปแล้วกูเจอฟิลเลย
เออเพื่อนเพื่อนเจอไปไปเพื่อนเล็กไป
เครื่องอยู่ข้างหลังมึงฮัลโหล
นี่ดิปั่นดิช่วยกันปั่น
มึงว่ากูไป
เพื่อนเล็กปั่นนานๆเลยเดี๋ยวเพื่อนฟิวคลิกหยุดหยุด เออเพื่อนเล็กทำแจ๋วอ่ะ
อีห่าเอ้ย
เป็นไงเพื่อนฟิวก็ปั่นแจ๋วอ่ะ
Nurse The Nurse เขาเป็น The Nurse
ไม่เห็นเขาจะคุยประชุมคุยอะไรเลยกับอีสัตว์
ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาพาทำไมพากันหนีอ่ะ
เขาคุย เล่นอะไรกัน
The Nurse The Nurse The Nurse
เทนอะไรกันสักอย่าง
อ้อ
เอาเพื่อนเพื่อนเล็กมาแป๊บเดียวโดนอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย
อ้าว
อีเลมึงเป็นภาระหรอ
อีเลเขายังตามมึงอยู่เลย
เขาไม่ตามเขาไปเห็นเพื่อนเขาไปหา
ลงมาลงมากูอยู่ตรงไม้อยู่นี้
ย่องก่อน
เพื่อนตกใจเมื่อกี้ผี
ไกลเขาเดินผ่านไป
แม่งน่ากลัวจังวะตัวเนี้ย
ให้เขาหากู ไม่เห็นไม่ได้ว่า
ถ้าเขาเดินมาแล้วเขาหันมาเนี่ยเขาเห็นแน่นอน
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาหาเพื่อนเพื่อนอยู่นู่นนู่นเพื่อนวิ่งมาอีห่าเย้
ไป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 
ไป ไป วงแตก
เห็นกูปะเนี่ย
มึงเตะก่อนที่เรียกฟิวเปิดกล่องอยู่
เขาเห็นกูแล้วเขาเห็นกูแล้ว อ้าโดนฟันเฉยเลยไอ้เหี้ยเดินเล่นไม่เป็นแล้วกูเลยไปไม่ถูกเลย โอ้ยบิงติด
เอา
มือเขาบิงติดอ่ะ
ลมแล้วหนึ่งดีดา
มึงกูล้มไวมากอ่ะ
เพื่อนอยู่ไหน
เอออีเล็กวันนี้มีอ่างเปล่าทองมึงกดทันปะ
ทัน อยู่หน้าจอพอดี ใครอยู่ใกล้มึงไหม
มีคนยืนอยู่สองคนยืนอยู่เฉยๆรู้ยืนทำไมไฟไม่มีใครปั่นไฟเลยสักคนหนึ่งกูงงมาก
เฮ้ยผีกันอยู่เดี๋ยวเพื่อนไปช่วยเดี๋ยว
มาดิมาช่วยดิมา
ผีอยู่ว่ะ
ผีไม่อยู่นะ
ผีไม่ตามมึง
อยู่ผีอยู่
ก็ผีเห็นเพื่อนเนี่ย
ตามเพื่อนนะฟิวไปช่วยดิ
ยังอยู่ในบ้านนะผีอยู่ในบ้านได้กับกูเนี่ยตอนเนี้ย
ตามไงเพื่อนส่องอยู่เนี่ยผีมันอยู่ในบ้านเนี่ย
ไอฟิวมาดึงเลยฟิววิ่งมาดึงวิ่งมาดึงเอ้ยไม่ได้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 เออได้ได้ได้มาดึงได้มาดึงได้มาดึงได้
พี่มาดึงอะไร เดี๋ยวเพื่อนดูผีอยู่
ผีไปนู้นแล้ว
มันอยู่ข้างๆเพื่อนเลยนะ
เออมึงรีบดึงเหอะ
ไปไปเร็วๆไปดีกว่า
กูเองคนเนี้ย เขายังบิงกลับไปบ้านเดิมอยู่เลยวะ
ผีอยู่ไหนวะ
ไปปั่นไฟดิ
อืม
เฮ้ยผีอยู่ผีไปทางใครก็ไม่รู้เนี่ยเป็นวิญญาณเนี่ย
ใครวิ่งมาวะอีห่า
ผีเข้าลงนาแล้วเพื่อน
เออ
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ปั่นดิมึงปั่นไฟดิปั่นไฟ
ปั่นเดี๋ยวจะอะไรผีมันเห็นเพื่อนเนี่ย
วิ่งดิเห็นก็วิ่งวิ่งไปสุดโลกเลย
เพราะผีมาทำลายเครื่องปั่นไฟเพื่อนเนี่ย
ทำไรอิเล็กจะเสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง
ฮานี่ มันทำลายเครื่องปั่นไฟได้ด้วยเหรอผีอ่ะ
เออถ่วงเวลาไง
โอ้ยคันตารีบเสร็จดิ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาหาเพื่อนแล้ว
โอ้ย
โอ้มาแล้วมาแล้วช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
เฮ้ยอยู่กับกูอยู่กับกู
เมื่อกี้มันไปเห็นเพื่อนบอก ต้องบักอันนี้ เอาบักอันนี้โดนฟันอยู่ต่อหน้าเพื่อนเลยบักโง่เอ้ย
แต่มึงไม่ไปปั่นเครื่องมึงมายืนดูผีทำครัวอะไรเนี่ย
โดนดึง เอาเพื่อนจะช่วยเหลือกันอยู่
อีห่า
เพื่อนเป็นสายช่วยที่เพื่อนไปปั่นนี่เดี๋ยวเพื่อนช่วยเอง เพื่อนเป็นสายช่วยคนเนี่ย ใครไปช่วยอ่ะ
กูนี่แหละ
อ๋อมาโอ้มึงไปโอ้
อีห่า
โอ้มาแล้วมาแล้วสับเป็นอาญาณเนี่ย แล้วเพื่อนปั่นต่อเป็นไงปั่นต่อไม่รอแล้วนะ
เพื่อนเพื่อนเป็นสายช่วยเหรออีดอก
โอ้โอ้
อีฟิลไปหาเครื่องปั่นไฟเครื่องอื่นก็ได้อีดอก
ช่วยผีดีกว่า เขาบอกอันนี้ล้มอีกแล้วบอกโง่เอ้ย
ตลกไหนอ่ะ
ภาระทีที่หมาย อันนี้อันไหนมีไฟสว่างก็คือปั่นเสร็จแล้วใช่ป่ะ
เอออันไหนที่ไฟกระพริบกระพริบคือยังไม่เสร็จ
ไม่อันไหนที่มีแสงไฟคือปั่นเสร็จแล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เอออันนี้มีสองไฟแล้วอ่ะคือปั่นเสร็จแล้วเสาหนึ่งอ่ะ
ใช่เหรออีดอกส่องไฟคือยังไง
โอ้ยช้าไป
จะให้ปั่นเสร็จ
โอ้
มึงไว้ปั่นอีดอกจะไม่มีแต้มหรอ
กูโดนตีฟรีอีเล็กต้องมาช่วยเพื่อนแล้วแหละ
อันนึงจะเสร็จแล้ว
เออเดี๋ยวเพื่อนไปช่วยเองเดี๋ยวเพื่อนไปช่วยเองไม่ต้องห่วง
มึงลืมอีฟิลได้ยังไงเพื่อนกาย
เพื่อนไปช่วยเองเพื่อนไปช่วยเอง
อยู่ใกล้ไหม อีห่าอีฟิลอยู่ข้างกูเลยอีชิบหาย
อยู่ใกล้เนี่ยเพื่อน ผีอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้มึงวิ่งหาเพื่อนอยู่
พี่อยู่ข้างเพื่อนอ่ะ รอให้อยู่รอให้อยู่ไม่มาป่ะ
ขี่มาทางนี้
นี่ไงผีมันเฝ้าคนอยู่อ่ะผีมันเฝ้าคนอยู่อ่ะ
แต่ไม่อยู่ก่อนมามึงอะ แต่ไม่อยู่ก่อนหลังมึงห่า
ตีมันเฝ้าอยู่อ่ะมัน
มึงไปปั่นไฟอีฟิล
ไม่เพื่อนจะไปช่วยคนเนี่ย
ผีมาว่ะ
มาจริงเปล่า
มา
ไหนอะ
ผีไปแล้วผีไปแล้ว
เข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านใหญ่
มึงดึงดิฟิลมึงดึงดิมึงจะไปช่วยมึงดึงดิมึงอยู่ไหนอะ
ฟิลมึงวิ่งไปหาเพื่อนเพื่อนที่ตายหาแล้ว
ช่วยคนไง
เออไอฟิลมันดึงแล้วฟิลมันดึงแล้วอีเล็ก
เออเห็นอยู่นู่นมันอยู่บ้าน
เดี๋ยวกูตามส่องไฟฉายให้เพื่อนก่อน
เพื่อนช่วยคนเนี่ยเพื่อนทำดีเนี่ย
ที่หาแถวนี้มีโทเทมไหมทำไมเครื่องกูเหลืองวะ
ผมบอกสีน้ำเงินนี่ก็ตามเพื่อนมาเนี่ยเพื่อนย่านเนี่ย เพื่อนที่หัวใจวายตายเนี่ย
เพื่อนเข้าบ้านใหญ่ไปแล้ว
โอ้โอ้ไปก่อน
เอ อ
ผีอยู่ไหนวะ
อยู่กับกูตรงกลางคือเขาหาเพื่อนอยู่เนี่ย
ผีอยู่กับเพื่อนนะเหรอช่วยด้วย
มันไปวิ่งไปดีเพื่อนเข้าบ้านใหญ่ไปแล้ว
<laughs>
ผีมันระเบิดเครื่องปั่นไฟอยู่เพื่อน
เพื่อนฮิวตัวเองได้อีห่าฟิลลากผีมาตรงกูวะ
ลากผีอะไรเพื่อนแอบแล้วมันหาเพื่อนหมดเจอแล้วเนี่ย มันเข้าเฝ้าเครื่องปั่นไฟเครื่องนี้ตลอดเลยอะ
มันไปหาอีกไกลละ ใครจะมาทางนี้ อุ้ยอุ้ยเอ้ย
อุ้ยเกือบโดนนะ แต่ไม่โดนนะ เฮ้ยเขากลับไปเลยอ่ะ
เขาเห็นกูเหรอ เขาไม่เห็นกูเขาไม่เห็นกูเขาไม่เห็นกู ไอ้ห่าเอ้ยเครื่องแตกไอ้สัตว์
อ้าว
กูกับวิ่งหาใครวะล่ะไอ้ห่าไม่แบบ
เออเจอวิคาริโอเหรอทางไหนอะอีเลฟเมื่อกี้
นู่นหน้ากูเดินไปทางนู้นหน้ามึง
ที่เอ้ยไม่ทันนะเนี่ยอันเนี้ย
เขาเพื่อนปั่นยังไงเนี่ยมันจะแตกแล้วเนี่ย
มึงปั่นอยู่เครื่องไหนอีฟิลนี่เหรอ
ก็รู้เด้อ เพื่อน
มึงปั่นแตกแล้วอีห่า
ฝั่งนั้นตายยัง
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เขาเพื่อนว่าจะไปช่วยซะหน่อยโง่เอ้ย
เขากลับไปเครื่องแล้วนะ
เขา
เจอกูแล้ว
เพื่อนเล็กปั่นแตกอ่ะ
เจอกูเจอกูเจอเอาเขาไม่สนใจกูอ๋อสนหรือไม่สนสน
เพื่อนเล็กมาปั่นต่อเดี๋ยว
มึงเคยอยู่ไหนกูอยู่ที่เดิมอีห่า
ก็เมื่อกี้ไงนี่ไง
เนี่ยฟิลมึงปั่นดีๆดิดอกมันเสร็จให้มึงเหรอวะ
นี่ไง เอาก็เพื่อนทำผมเป็นเนี่ยเพื่อนกด spacebar บดโดนน้ำเดือ
อยู่กับกูอยู่กับกูปั่นปั่นปั่น
ปั่นอยู่จะเสร็จแล้วอ่ะ
ปั่นอยู่ ใช้กล่องก่อนอีห่าเดี๋ยวเพื่อนล้ม
ปั่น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 แล้วแล้ว
ปั่นอยู่
อีแค่ฟิล
เดี๋ยวเพื่อนอยู่ไปช่วยเองอยู่ตรงไหนวะ
มันไกลอยู่อ่ะปั่นไปปั่นไปปั่นให้เสร็จ
มันเอาเพื่อนไกลแขวนยัง
กำลังจะถึงเสาละ แขวน
ไหนอ่ะแขวนตรงไหนทำไมบ่เห็นอ่ะ ไม่เห็นแล้ว
มาดิมาดิมาช่วยดิ
เดี๋ยวเพื่อนไปช่วยเองเพื่อนเพื่อนเล็กหาเครื่องปั่นไฟเลย
หมดแล้วประตูแล้ว
ประตูอยู่ไหนอ่ะ
กูเปิดแถวประตูก่อน ไอ้ฟิวมึงวิ่งไปไหนไอ้ไกด์อยู่นี่เลย
โอ้เพื่อนวิ่งหนีผีกันดิใจเย็นนี่เราต้องมี basic ในการเล่นนี่นั่นแหละผีอยู่พอดีป่ะ
อีเลเขายืนจูบอ่ะมึงต้องเข้าพร้อมไอ้ฟิวอ่ะต้องเข้าพร้อมกันต้องมาสองคนต้องมาสองคน
เอาเพื่อนเล็กคิวมาแล้วว่ะ
เข้ามาเลยวิ่งเข้ามาเลยคนที่โดนตีก่อนวิ่งหนีอีกคนที่ไม่โดนตีมาดึงนะ ไม่โดนดึงได้อ้าว ไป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 วิ่ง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 
ตี
วิ่งไปไหนอ่ะ
ประตูไปประตู
ตูอยู่ทางนี้ฮะ
เอ้ากูกดตายยากไปแล้วไอ้เหี้ย
ประตูอยู่ไหน
ข้างหลังนั่นน่ะ
นี่มึงวิ่งเลยไปเลยชิบหายกลับมา
ไปเร็วไปเร็ว มันกูบอกเข้า
เขาไปประตูเขาไปประตูเขาไปประตู
โอ
วิ่งอีฟิววิ่ง
้ หัวใจกูจะวายมึงยาว
ประตูอยู่ฝั่งนี้ไกด์ประตูอยู่ฝั่งหนูอีกค่ะ
เอออีเล็กมึงเปิดเดี๋ยวเปิด99เดี๋ยวกูรอช่วยฟิวก่อน
เพื่อนเล็กโอ้ หัวใจวาย
ให้กูเปิดไหนอันใหม่หรืออันเก่า
อันใหม่อันใหม่อันใหม่
มึงช่วยได้ไหมน่ะ มึงวิ่งชิดซ้ายมาเลยไกลใกล้ๆ
ไม่ได้ว่ะ ต้องไปฮิวก่อนต้องไปฮิวก่อน ฟิวรอบนเสาแป๊บนึงนะ
ฟิวเฟสแรก
มันต้องดึงคันโยกประตูด้วยเหรอ
ใช่อีเล็กมึงเปิด99ไว้ให้อีฟิวมันอีฟิวมันมี quest เปิดประตูอะ ฟิวมึงเห็นจุดพวกกูปะ
บอกเปิดไปเลยเปิดไปเลยเปิดไปเลยเพื่อนเปิดไปโลด
มึงเห็นจุดพวกกูปะ
เพื่อนเปิดเพื่อนเอาทำยังไงพาเพื่อนผ่านก็พอแล้ว
เออมึงเห็นพวกกูไหมล่ะ
โดนแขวนน่ะ
มึงมองเห็นจุดสีเหลืองๆในแผนที่หรือเปล่า ในหน้าจออ่ะมีจุดสีเหลืองๆเนี่ยตรงนี้ประตูนะ
เห็นอยู่ อ่า
โอเคนะอันนี้คือประตูนะวิ่งมาตรงนี้นะ
เพื่อนเข้าไปดิ
มัน99อย่างวะ99อย่างอีกฮะ
มันผีเฝ้าเพื่อนอยู่อ่ะผีบอกไปกับเพื่อนเลย
เอ อเดี๋ยวกูจัดการเอง
มันฟันเพื่อนรัวๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวพวกกูช่วยมึงออกมาเองเพื่อน
มันจะช่วยยังไงอ่ะแล้วทำไมเพื่อนบอกพากันเข้าประตู
เออมึงรอดิ มึงรอมึงรอ
กูยก
ผีเต็มเลย
วิ่งอีเล็กวิ่ง
ผีกูอยู่ในกู
ไปอีเล็กวิ่งตามอีฟิวตามอีเล็กไปทางนู้นเร็ว
เร็วๆเพื่อนเล็กไป
ไปเลยวิ่งวิ่งตรงยาวๆ
อีฟิวเปิด อีฟิวเปิดใช่ป่ะประตูอะ
เออใครเปิดก็ได้เปิดไปเลย
ไกด์เปิดเลยเพื่อนไกด์เปิดเร็วมันสีผ่านเนี่ย
ไปเลยวิ่งตรงไปเรื่อยๆเปิดประตูออกไปเลยเร็วๆ เขาวิ่งติดเขาวิ่งติด
เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนผ่านแล้วเนี่ย
เออ
เออ เพื่อนเพื่อนเล็กมัวแต่ไฟฉายส่องผีอยู่อ่ะ
อีกใจหนึ่ง